ออกจากเตาสดๆร้อนๆจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือถั่วบดค่ะ สาวผู้ไทย จะเอาถั่วบดมาราด แล้วแต่ชอบนะคะ ค่อยเป็นคนชอบกินถั่ว ถั่วทุกชนิดที่เป็นถั่ว <laughs> สมัยแตะกอนไปอยู่เมืองแขก กินถั่วได้ทุกวันข่อยมากหลาย ถั่วแขกอะ <laughs> แซ่บจ้ะมา ผัดเส้นจ้า ชีวิตไทยในต่างแดนก็สิเป็นประมาณนี้ละจ้า วันนี้พากินเส้น ผัดเส้นหมี่ไวๆนั่นเองจ้า สไตล์สาวผู้ไทยนี่โอ้ยังหอนๆอยู่เลยสิพี่น้องเอ๋ย นี่จ้ะ เห็นไหม กระหล่ำ กระหล่ำใส่แป๊บหนึ่ง จะไม่ให้เหี่ยวมากมายกระหล่ำจะไม่ให้เขายุบมาก เพราะว่าเขาร้อนอยู่แล้วเวลาใส่เนี่ยเขาก็จะยุบไป เขาจะยุบไปเรื่อยๆนะแม่ <laughs> ความหมายอ่ะไอเราชอบกินกระหล่ำสดเนาะ นี่จ้ะ ร้อนไม่ใช่อะไรนะคะ คนไปเว้าไปเนี่ยมันร้อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันสีหวกปาก <laughs> ผัดสินเต็มจานอาญะนี่คือหนึ่งห่อนะคะเนี่ย หนึ่งห่อนะคะได้ตั้งเต็มจานอาญะเลยจ้ะพี่น้องเฮ็ดจังใดข่อยสิกินเมิดมากินซอยข่อยแม่ <laughs> เฮ็ดจังใดข่อยสิกินเมิดมากินซอยข่อยแน่ <laughs> มันหลายอีหลีเด้อจ้าบ่แม่นบ่หลายเอ้ามันฮ้อนเดี๋ยวซิมดูก่อน ปรุงแล้วเรียบร้อยจ้ะไม่เติมเติมแต่ถั่วแล้วก็ทานได้เลย อือหือพอดีจ้ะไม่หวานมาก พอดีแซ่บ พอดีแซ่บพอดีนัว โอ้ยข่อยฮ้อนบ่แม่นหยังเห็นไหม เส้นเนี่ยเขาจะขาดเขาจะหลุดไปเองเห็นไหมจ๊ะไม่ต้องไปตัดเขาเลย ฮ้อน อ่ะฮะฮะ อืม เส้นแบบนี้เราไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ เราเอาไปทำผัดหมี่ก็ได้ เราเอาไปทำเป็นผัดใส่อ่ะสปริงโรลก็ได้ไส้สปริงโรลก็ได้ได้หมดค่ะเอาไปแกงก็ได้ เส้นแบบนี้ เส้นหมี่เนี่ย แล้วตัวเองก็เป็นคนชอบทานเส้นหมี่ <laughs> เส้นหมี่แบบนี้เล็กๆแบบนี้อร่อย มีความรู้สึกว่ามัน ไม่รู้นะความชอบไม่เหมือนกันเนาะ ทำได้จะไปทำเป็นหมี่อ่า จะทำเป็นอะไรนะ หมี่กรอบเอ้ยไม่ใช่หมี่กรอบเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะอู้คือบ่ออก กินไปน้ำคิดไปน้ำสะก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เป่าได้มันฮ้อน อืมอืมอร่อย ชอบทานมากคือผัดเส้นแบบเนี้ย ไม่ใช่อะไรมันทำง่ายโดยจ้ะพี่น้อง ทำง่ายมาก เดี๋ยวจะลงอ่าคลิปวิธีทำให้ดูนะคะ ไปดูที่จะลงที่เพจค่ะ เพจ SasinaSweden อืม อร่อย แซ่บ เห็นไหม เราใส่ซีอิ๊วดำเนี่ย ตอนแรกมันจะดำดำ แต่เวลาสุกมาสีสันก็จะออกสีออกแดง สวยงามจ้ะ อืม เฮ็ดจังใดสิกินเมิดพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย อืม อืม แซ่บ ไปทำรับประทานดูนะคะ คนไหนคิดเอ่อ คิดอยากจะทำทานเมนูเส้นง่ายๆ อืม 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 เส้นแบบนี้เอาไปทำหมี่กะทิ โอ้ยก็ หมี่กะทิแม่จ้ะพี่น้อง อืม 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 มา คนให้ให้ความร้อนเขาออก <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคะ คนให้ความร้อนออก อืม ใส่ถั่วลงไป ถั่วลิสงอ่ะ ถูกมาก แล้วก็เอามาอบ แล้วก็เอามา มาบดเอง อร่อย ซื้อเป็นถุงใหญ่ๆมา แล้วก็เอามาอบ อบ แล้วก็เอามา บด หอม อืม อืม ครับ วันนี้ทานสองมือเลยค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ส้อมช้อน <laughs> หรือหิว อืม ทาน แล้วมันนิ่ม มันนิ่มเส้นเหนียวนุ่ม อืม อืม ถ้าอยู่เมืองไทยนะ ค่อยกินคนเดียวอ่ะ ไม่ได้กินหลายคน ผัดอย่างเงี้ย ต้องผัดทานหลายคนจ้ะ มันถึงจะ ทานหมด แต่ถ้ากินคนเดียวเหมือนสาวผู้ไทยเนี่ย ซื้อกินโลด ง่ายดี ถ้าอยู่เมืองไทย <laughs> อุดหนุนไทยช่วยไทย อยู่นี่มันไม่มีร้าน ที่ขายตามท้องถนนที่ขายตาม ตลาดนัดทางเดินที่นี่มันไม่มี เราก็เลยต้องทำเอง แต่ส่วนตัวชอบซื้อกินมากกว่านะ ถ้าอยู่เมืองไทยอะ ซื้อกิน ได้กินเยอะด้วย อุดหนุนแม่ค้า อืม อือหือ นกโป๊ด แถมก้อย ยำ เขาบอกว่าเคี้ยวอาหารอย่าพูด อาหารมันจะกระเด็นพะนะวะพะนะวะ โอเคค่ะ เอาละคลิปมันยาวแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะลงที่เพจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ อ่า ที่ให้แล้วก็ดาวสวยๆจากผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณค่ะ ให้ดู